สั่งยึดวันนี้ 40,000 กว่าล้าน โดยอ้างว่า เป็นราคาหุ้นที่เพิ่มขึ้นก่อนหลังจากที่ผมก่อนผมมาเป็นนายกหุ้นอยู่ที่21 บาท พอตอนผมขายได้49 บาทหุ้นทางบริษัท ครอบครัวขายไป49 บาทก็ตรงนั้นส่วนเกินนั้นเป็นเพราะว่าผมใช้อำนาจนายกในการกระทำในสิ่งที่ไม่ชอบก็จึงยึดหมด สรุปแล้วก็คือว่า คงจะเป็นที่ขบขันกันทั้งโลกฮะ ว่าหุ้นขึ้น เพราะว่าเป็นนายกถึงทำให้หุ้นของบริษัทครอบครัวขึ้น พี่น้องครับหุ้นขึ้นทั้งตลาดหลักทรัพย์ ดัชนีตลาด200 กว่าขึ้นมาถึงเป็นพันเกือบ800-900มันขึ้นทั้งตลาดครับ เพราะการผมเป็นนายกหุ้นบริษัทกลุ่มชินขึ้นเพราะฉะนั้นเลยยึดเป็นของรัฐ ผมบอกว่าวันนี้เขาคงขำกันทั้งโลกครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ พี่น้องครับ พี่น้องฟังการอ่านของศาลไหมครับพี่น้องรู้สึกมันคล้ายๆวันที่ไทยรักไทยถูกยุบไหมครับ เหมือนกันเลยครับ ตั้งแต่ ก่อน ที่จะมีปฏิวัติเล็กน้อย ศาลถูกใช้ครับให้เป็นเครื่องมือจัดการทางการเมือง และวันนี้ผู้พิพากษาก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่เล่นการเมือง และวันนี้นี่คือการเมือง 100% ครับ ผมนึกว่าเป็นเฉพาะชื่อของตัวศาล แต่การอ่าน การกล่าวหาเป๊ะเลยครับ และเมื่อวานนี้ผมเพิ่งพูดไปครับว่ารัฐบาลรู้ล่วงหน้า เพราะอะไรครับคนปักธงกับคนอุ้มรัฐบาลมันคนเดียวกัน ผมเลยทำใจไว้ตั้งเมื่อวานแล้วครับว่าผมโดนแน่ แต่จะโดนอย่างไร แต่พอโดนตรงนี้แล้วผมนั่งนึกโอ้โห สรุปแล้วว่าการเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเศรษฐกิจดีขึ้น ทรัพย์สินประเทศเพิ่มขึ้นนี่ไม่เห็นแบ่งผมเลย แต่บริษัทในครอบครัวขึ้นบอกว่าผมโกง แล้วก็ยึด ก็ยังดีครับ ยังคืนส่วนที่บอกว่าเอาละก่อนมาเป็นนายกประกาศไว้มันมี21 บาท ราคาหุ้นมันขึ้นลงตามดัชนีของเศรษฐกิจเป็นส่วนใหญ่ ตามตลาดโลกเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมไม่เข้าใจว่าราคาหุ้นขึ้น เป็นเพราะว่าผมเป็นนายกมาโกงให้บริษัทตัวเอง และที่เหลือในตลาดหลักทรัพย์เขาไม่ขึ้นกันเหรอครับ หุ้นแบงก์กรุงเทพไม่ขึ้นเหรอครับหุ้น TPI ไม่ขึ้นเหรอครับ หุ้นปูนซีเมนต์ไทยไม่ขึ้นเหรอครับหุ้นปตท.ไม่ขึ้นเหรอครับหรือหุ้นยูคอมหุ้น CP หุ้นทรูไม่ขึ้นเหรอครับ ก็ ฟังดูแล้วก็ ต้องยอมรับว่า การเมืองสุดๆครับ วันนี้พี่น้องคงเห็นว่าผมแต่งชุดดำผูกไทดำไว้ทุกข์ ผมขออนุญาตครับ ขอไว้ทุกข์ให้กับความดื้อของตัวเอง ที่ดื้อไม่ยอมเชื่อคุณหญิงกับลูกๆที่คัดค้านว่าไม่ให้ผมเข้าการเมือง เพราะเขาบอกว่า ชีวิตการเมืองมันวุ่นวายสับสน เราเป็นเศรษฐีอยู่แล้วสบายๆใช้ชีวิตแบบเศรษฐีดีกว่า อย่าไปสนใจเรื่องการเมืองเลย แต่ไอ้ความที่ผมไปเรียน นักเรียนในร้อย นักเรียนเตรียมทหารนักเรียนในร้อยแล้วต้องลาออกมาประกอบธุรกิจก็มีความรู้สึกว่าอยากจะทดแทนบุญคุณแผ่นดิน แล้วการที่เติบโตในบ้านนอกก็เห็นคนบ้านนอกยังลำบากอยู่ ก็เลยคิดว่าเราสร้างตัวจากไม่มีอะไรได้เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เราควรจะไป ช่วยเหลือคนอื่นบ้างเพื่อนร่วมชาติบ้าง ก็ตั้งใจอย่างนั้นครับเลยดื้อกับคุณหญิงดื้อกับลูก พ่อขอโทษด้วยนะลูก ที่ดื้อและทำให้ครอบครัวต้องเดือดร้อนถึงทุกวันนี้ ผมเดือดร้อนคนเดียวไม่เป็นไรครับ แต่วันนี้ การเมืองตรงนี้ดุมากครับ ดุจริงๆครับใจดำด้วยครับ ผมขอให้ผมเป็นเหยื่อ ทางการเมืองคนสุดท้ายเถอะครับ แล้วต่อไปนี้ถ้าเมื่อไหร่ประเทศชาติได้เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงแล้ว ระบบมีระบบถ่วงดุลที่เหมาะสม อำนาจตุลาการอำนาจบริหารอำนาจนิติบัญญัติถูกถ่วงดุลอย่างเหมาะสม คงจะไม่มีเหยื่ออย่างผมอีกแล้ว เพราะวันนี้ดุลทั้งหมดมันไปอยู่ที่อำมาตย์ ซึ่งสามารถกดปุ่มสั่งการ ให้ระบบหนึ่งมีอำนาจเหนืออีกระบบหนึ่งได้อย่างง่ายดาย กฎหมายบ้านเราวันนี้ยุค 3-4 ปีมานี้ เหมือนเล่นติ๊ดต่างครับ ติ๊ดต่างว่าคุณเป็นพวกผม กฎหมายก็จะไม่บังคับใช้กับคุณ ถ้ามันเผลอมีการเริ่มทำงานทำสำนวนไปแล้วก็จะดึงไปเรื่อยๆแต่ถ้าคุณไม่ใช่พวกผมกฎหมายจะเดินรวดเร็วมากครับ แล้วก็จะตีความ เพื่อให้คุณต้องเดือดร้อนเพื่อให้คุณต้องพัง กฎหมายไทยเหมือนติ๊ดต่างครับวันนี้กระบวนการยุติธรรมทำไทยเหมือนติ๊ดต่าง เหมือนเล่นติ๊ดต่างจริงๆครับ มันเป็นอะไรที่ขาดมาตรฐานสากลอย่างรุนแรงไม่สมกับการที่ประเทศไทยพัฒนามาถึงจุดนี้ และมีคนเพียงคนเดียวกระชากประเทศไทยถอยหลังอย่างน่ากลัวมาก ผมเป็น นักเรียนทุนรัฐบาลครับ ไปเรียนปริญญาโทเอกทางด้านกระบวนการยุติธรรมทางอาญา และดันเขียนวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับเรื่องของ หลัก นิติธรรม ก็คือ rule of law แต่เสร็จแล้วผมเป็นเหยื่อ ที่ไม่ได้รับความยุติธรรมที่สุด แล้วก็เขาไม่ใช้หลักนิติธรรมกับผมที่สุด ก็คิดว่า ผมถึงบอกว่า วันนี้ต้องขอโทษ ท่านผู้พิพากษา ที่มีอุดมการณ์ ไม่อยากเห็นสถาบันที่ท่านรักและท่านพร้อมใจกันเข้ามาทำงานในสถาบันนี้ต้องกลายเป็นแบบนี้ ผมต้องขอโทษจริงๆก็เพราะผมนี่แหละครับ เพราะเขาต้องการจัดการผมเขายืมสถาบันท่าน เพราะนั้นท่านไม่ต้องวิตกอะไร แล้วก็ช่วยกันกอบกู้ใหม่เถอะครับผมจะเป็นเหยื่อคนสุดท้ายแล้วล่ะครับ ก็หวังว่าทุกอย่างมันคงจะ ดีขึ้นถ้าหากว่าเขาได้ทำถึงที่สุดแล้ว ก็ขอให้ท่านผู้พิพากษาทั้งหลายได้รับการขอโทษจากผมด้วยนะครับ ความจริง ผมพูด รู้เรื่องนะ ไม่อยากให้ผมเล่นการเมืองผมก็พร้อมถอย และผมก็ได้เคยกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปแล้วว่า ผมจะไม่รับตำแหน่ง จำได้ไหมครับผมเคยประกาศที่หน้าทำเนียบ เมื่อ เดือนมีนาคมหรือไงเนี่ยครับ ว่า 2546 ว่าผมจะไม่รับตำแหน่ง เดือนเมษายนโทษครับเมษายน ที่บอกว่าหลังการเลือกตั้งวันที่2เมษายนถ้าประกาศผลการเลือกตั้งแล้วผมจะไม่ขอรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่ตอนหลังมา ก็มีการ ยกเลิกการเลือกตั้งเที่ยวนั้นเพราะหัน ก้นออก บอกว่าไม่เป็นธรรมเพราะมีคนแอบเห็น คนแอบเห็นคือกล้องโทรทัศน์ซูมเข้าไป ก็เลยมีการยกเลิกการเลือกตั้งเที่ยวนั้น แล้วก็กว่าจะเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งนานมากครับ ประกาศว่าจะเลือกตั้งเดือนธันวาคม เป็นประวัติศาสตร์การเมืองไทยครับท่านต้องจดบันทึกกันไว้นะครับ ว่ายุบสภาแล้วกว่าจะได้เลือกตั้ง ยืดเวลาทอดไปถึงธันวาคมครับ แต่ก็ไม่ได้เลือกตั้งครับ เพราะเขารอไม่ไหวเขาเลยจำต้องเป็นปฏิวัติไล่ผมออกก่อน แต่ก่อนปฏิวัติก็พยายามลอบฆ่าผมหลายครั้ง และไม่สำเร็จ ก็เลยจึงมีการปฏิวัติ หลังปฏิวัติ จึงตั้งคตส.ซึ่งประกอบด้วยปฏิปักษ์ทางการเมืองผมทั้งนั้นและวันนี้ไม่รู้ได้เปอร์เซ็นต์ด้วยเปล่าถ้าได้เปอร์เซ็นต์ถือว่าร่วมกันปล้นทรัพย์ครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ การปฏิวัติครั้งนี้พี่น้องเห็นได้อย่างครับ ผมบอกได้เลยครับ ว่าสนธิบัง เป็นเพียงหุ่นเชิดครับ คนปักธงเนี่ยเป็นคนปฏิวัติ พี่น้องครับ ที่มันยืดเยื้อเพราะจัดการไม่จบสักทีเนี่ย ก็เพราะว่าพี่น้องประชาชนได้มีเมตตาเข้าใจเห็นอกเห็นใจและช่วยเหลือผม เริ่มต้นตั้งแต่ มีการ เลือกตั้งพรรคพลังประชาชนชนะ จึงต้องผิดหวัง อำมาตย์ผิดหวัง ที่ต้องตั้งรัฐบาลขึ้นมาผลสุดท้าย ก็ต้องจัดการผู้สมัคร จัดการพรรคพลังประชาชน แล้วก็ตั้งรัฐบาลตามที่เขาต้องการ พี่น้องครับ ผม